สวัสดีครับวันนี้ นำเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นเสมาหูตัดนะครับผม นี่ครับเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นสิงห์เทวดานะครับหรืออ่า หรือสิงห์มงคลนะครับบางคนเขาจะเรียกสิงห์เทวดานะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับสภาพสวยนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อพรหมปลุกเสกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับรับประกันแท้ทันนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นหลังสิงห์นะครับผมนี่ครับเสมาหูตัดนะครับ เหรียญนี้นะครับ นำมา เปิดแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับเกจิสายเหนียวนะครับของจังหวัดอยุธยานะครับหลวงพ่อพรหมนะครับผม นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ ข้างหน้านะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับครึ่งองค์นะครับหน้าตรงครึ่งองค์นะครับนี่ครับ ขอบขอบก็เป็นจุดไข่ปลานะครับ ล้อมรอบนะครับหลวงพ่อพรหมครับข้างบน ข้างบนเขียนชื่อนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเสมานะครับหูตัดนะครับไม่มีหูนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนสิงห์มงคลนะครับ แล้วก็เป็นสิงห์นะครับอักขระยันต์แล้วก็สิงห์นะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอยากได้บูชานะครับเหรียญนี้นะครับรับประกันแท้นะครับ ปล่อยให้เพื่อนๆนะครับบูชาในราคาสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับ แท้ทันหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับ ปลุกเสกนะครับผม นี่ครับ สภาพสวยๆลมน้ำตาลนะครับ นี่ครับ คมนะครับนะฮะพื้นเหรียญตึงนะครับ สภาพนี้เลยนะครับเหรียญนี้นะครับเอาสี่ร้อยบาท ครับสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับลักษณะเหรียญนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ ท่านเคยพูดถึง หลวงพ่อพรหมนะครับว่า มีดีจริงเก่งจริงนะครับ สายเหนียวสายคงกระพันนี่ครับต้องยกให้หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะการแกะสิงห์นะครับสวยๆนะครับปีสองห้าสองเก้านะครับเหรียญนี้นะครับ รับประกันแท้ทันหลวงพ่อนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับเอาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับ นี่ครับเหรียญของผมแล้วก็ผมมีอีกเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับนี่ครับ เหรียญนี้นะครับทำผิวใหม่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นผิวกระไหลเงินนะครับ นะครับ เหรียญกระไหลเงินผมเอาในราคาสามร้อยบาทรวมส่งนะครับเนี่ยครับถ้าเพื่อนพี่คนไหนสนใจนะครับมีสองเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่กระไหลเงินนะครับกระไหลเงินเอาสามร้อยบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้ทั้งสองนะครับ นี่ครับข้างบนก็เขียนสิงห์มงคลนะครับ นี่ครับ ลักษณะสิงห์นะครับ เหรียญนี้เหรียญกระไหลเงินนะครับผม นี่ครับมีสองเหรียญนะครับ เหรียญลมน้ำตาลเอาสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับกระไหลเงินเอาสามร้อยบาทรวมส่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใต้ขระยันนะครับจะมีขีดนะครับคมๆนะครับเล็กๆนะครับ ใต้ขระยันนะครับ นี่ครับ มีขีดคมๆเล็กๆนะครับ แล้วก็เหนือคำว่าพรหมนะครับเนี่ย จะมีรอยรอยขีดนะครับ นี่ครับไปหาเม็ดไข่ปลาเม็ดแรกด้านขวามือนะครับตรงคำว่าพรหมนะครับ นี่ครับมีทั้งสองนะครับรับประกันแท้ทั้งสองนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนในพี่คนไหนสนใจนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับผม inbox มาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ ลมน้ำตาลเอาสี่ร้อยนะครับกระไหลเงินเอาสามร้อยนะครับราคารวมส่งนะครับผมราคารวมส่งแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะขอบเหรียญนะครับ ตัดแล้วฉีกขาดนะครับผม ขอบเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับผม เหรียญลมน้ำตาลผิวเดิมๆนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับกระไหลเงินเอาสามร้อยบาทนะครับราคารวมส่งแล้วนะครับโอเคครับวันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ